Traffic Channel T V Online.
น้ำท่วมหนองคาย น้ำใจไทยไม่เคยเหือดหาย คุณลูกหมูโพรุ่ง พร้อมคณะเดินทางออกจากสุวรรณภูมิไปยังจังหวัดหนองคาย ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทชมพู่เวิลด์สนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อซื้อสิ่งของอาหารแห้ง และสิ่งของที่จำเป็น รวมถึงชมรมอาปาเช่ บริจาคสิ่งของต่างๆ และผู้มีจิตศรัทธาที่ช่วยบริจาคกันเข้ามา ในโครงงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดหนองคายอำเภอท่าบ่อ และในระหว่างทางเข้าที่พักที่รีสอร์ทพรพิษจังหวัดหนองคาย เจ้าของรีสอร์ทใจดี ได้อำนวยความสะดวกและคิดค่าบริการลดเป็นพิเศษ ให้ในราคาที่ลดแล้วลดอีก และช่วยบริจาคน้ำดื่ม ช่วยผู้ประสบภัยจังหวัดหนองคายด้วยเช่นกันไปรับชมบรรยากาศในการเดินทางครับ ซึ่งผู้ที่ไปบริจาคเองก็เจอกับฝนที่ตกกระหน่ำแต่ไม่ย่นย่อ เดินทางไปจนถึงที่หมายครับ
Traffic Channel T V Online.